สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ มาพบกับครูติ๋งในรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้ครูติ๋งจะมาแนะนำเด็กๆในเรื่องของการทำการบ้าน ในหัวข้อเรื่องการติดตั้งและประกอบผลิตภัณฑ์ ก่อนที่เด็กๆจะไปทำแบบฝึกหัดครูติ๋งมีความรู้มาเพิ่มเติมให้กับเด็กๆค่ะ พร้อมที่จะไปรับฟังกันได้ยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ การติดตั้งและประกอบผลิตภัณฑ์ หมายถึง การนำความรู้เกี่ยวกับคุณสมบัติของวัสดุต่างๆ การใช้งานอุปกรณ์ และเครื่องมือช่าง การอ่านแบบ กลไก และการควบคุมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ มาใช้ในการติดตั้งและประกอบ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ เพื่อการใช้สอยในชีวิตประจำวัน ได้แก่ ราวตากผ้า ตู้เสื้อผ้า ชั้นวางของ โต๊ะคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เช่น หม้อหุงข้าว เครื่องดูดฝุ่น องค์ประกอบสำคัญในการติดตั้งและประกอบผลิตภัณฑ์ 1. ผู้ปฏิบัติต้องมีความรู้ในเรื่องคุณสมบัติของวัสดุต่างๆ อุปกรณ์และเครื่องมือช่าง เพื่อที่สามารถเลือกใช้ให้เหมาะสม 2. ผู้ปฏิบัติงานต้องมีทักษะและความชำนาญในการใช้อุปกรณ์ หรือเครื่องมือสำหรับติดตั้งและประกอบผลิตภัณฑ์ 3. ผู้ปฏิบัติงานต้องมีความรู้และทักษะในการอ่านแบบจากคู่มือหรือภาพที่แนบมากับผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ประกอบชิ้นงานได้ถูกต้อง 4. ผู้ปฏิบัติงานต้องทำงานอย่างเป็นระบบ โดยมีการวางแผนการทำงาน กำหนดเป้าหมายในการทำงาน จากความรู้ที่ได้รับไปนี้เด็กๆไปดูเลยค่ะ ว่าวันนี้ครูติ๋งจะให้เด็กๆมาทำแบบฝึกหัดอะไรกัน แบบฝึกหัดนะคะครูติ๋งก็จะให้เด็กๆนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ การประกอบนะคะ ติดตั้งเครื่องใช้ที่เด็กๆสามารถประกอบเองได้ด้วยตนเองนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้เด็กๆยกตัวอย่างมาเพียง 5 อย่างเท่านั้นนะคะ รูปแบบในการทำแบบฝึกหัดก็เป็นอย่างตัวอย่างที่หน้าจอนี้เลยนะคะทำในรูปแบบของแผนผังความคิดนะคะ เขียนหัวข้อแล้วก็ตอบคำถามออกมานะคะ ในกรณีที่นักเรียนนะคะไม่สามารถปริ้นใบงานออกมาได้นะคะ เด็กๆสามารถทำใส่ลงไปในกระดาษดังต่อไปนี้ค่ะ 1. กระดาษ A4 2. กระดาษใบงานหรือกระดาษเส้น 3. กระดาษสมุดนะคะ เมื่อได้กระดาษที่ต้องการแล้วนะคะ เด็กๆเขียนหัวข้อเหมือนที่หน้าจอนี้นะคะ การบ้านการงานอาชีพครั้งที่ 2 แบบฝึกหัดที่ 5 และเด็กๆก็ตอบคำถามโดยที่ไม่ต้องเขียนคำสั่งนะคะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยนะคะ แผนผังความคิดก็ทำในรูปแบบที่เด็กๆชอบนะคะทำงานออกมาให้เรียบร้อย และครูติ๋งหวังว่าเด็กๆจะเพลิดเพลินกับการทำแบบฝึกหัดนะคะ และสามารถนำความรู้ที่ได้รับวันนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ